กำลังใจที่ยังคงหลงเหลือทำให้บาดแผลจากไฟลวกที่แขนสองข้างและกลางหลังของนายไพศิษฐ์อินทรสุวรรณค่อยทุเลาลงยิ่งเมื่อน้องกันหรือเด็กชายกันนภัสวัยสองเดือนที่ตัวเขาใช้ร่างบังไว้ขณะเกิดเหตุระเบิดที่ห้างสรรพสินค้าลีการ์เด้นอาการปลอดภัยแล้วยิ่งทำให้คนเป็นพ่อมีกำลังใจต่อสู้แต่ฝันร้ายคราวนั้นก็ทำให้เขาหวาดกลัวที่จะกลับไปใช้ชีวิตในแหล่งชุมชน
นี่คุณหมอบอกว่าต้องใช้เวลารักษาอีกนานไหมคะ
ระยะหนึ่งระยะใหญ่ๆเลยนะ
อืม ท้อยัง <laughs> หรือว่ายังสู้อยู่
สู้ธรรมดา
ยังสู้ <laughs> กลัว
ชินแล้วทีนี้
ความไม่เชื่อมั่นยังปรากฏในแววตาเกือบทุกคู่ของพนักงานช่องเก้าอสมท ที่ทำงานบนชั้นหกของโรงแรมลีการ์เด้นโดยเฉพาะนายปรีสอนมะเกะช่างภาพซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุวันนี้เขากลับมาเก็บข้าวของและอุปกรณ์กับเพื่อนๆเพื่อย้ายออกจากที่นี่แต่กลิ่นควันและเศษฝุ่นละอองจากระเบิดที่ไหลมาตามท่อแอร์ทำให้อุปกรณ์หลายอย่างต้องตรวจสอบว่านำกลับมาใช้ได้หรือไม่แต่สิ่งนี้ก็ไม่เลวร้ายไปกว่าความหวาดระแวงทุกครั้งเมื่ออยู่บนที่สูง
ทำยังไงบ้างเวลาเข้าไปตึกสูงตอนนี้เวลาไปทำงาน
ก็ว่าเออ ดูว่า ลักษณะการสังเกตว่าทางหนีไฟนี่ไปทางไหน แล้วก็ เราอยู่สูงไหม ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเราจะทำยังไง
อืมค่ะแล้วตอนนี้ยังไงต้องใช้เวลาอีกนานไหมเนี่ยกว่าจะย้ายไปเสร็จเรียบร้อยคิดว่า
ก็ น่าจะอีกนานเพราะว่า เพิ่ง
ความเชื่อมั่นที่หดหายทำให้ร้านค้าต่างๆในโรงแรมลีการ์เด้นเตรียมย้ายออกทางโรงแรมจึงต้องเร่งฟื้นฟูด้วยการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยเร่งซ่อมแซมชั้นล่างของห้างสรรพสินค้าและลานจอดรถรวมถึงลดราคาให้ลูกค้าเพื่อดึงดูดให้กลับมาใช้บริการ
ชีวิตก็อย่างเงี้ยแหละนะก็ต้องดิ้นรนต่อไป
อืม
นะถ้าเข้าใจชีวิตก็ก็ก็อยู่ได้นะขออยู่ให้เป็นเท่านั้นแหละ
อืม
อืม
แม้เสียงระเบิดในรถยนต์จะสงบลงแล้วแต่การจากไปของสามชีวิตและผู้บาดเจ็บกว่าสามร้อยคนรวมถึงภาพความเสียหายและผลกระทบต่อผู้ประกอบการยังส่งผลทางจิตวิทยาต่อคนในพื้นที่ยิ่งเมื่อผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วเจ้าหน้าที่สามารถออกหมายจับผู้ก่อเหตุได้เพียงหนึ่งคนคือนายเสรีแวมามุที่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถควบคุมตัวได้ TICHILA พจสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน